สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง วันนี้ยายไทยจะมาทำแกงไก่ใส่ แกงเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ดองพี่น้อง อันนี้กำลังเคี่ยวกะทิให้มันแตกมันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย วันนี้มาทำกินอีกแล้วจ้า เครื่องในไก่ นี่หัวกะทินะพี่น้องนะ ใส่ไปแล้ว วันนี้เราจะแกงเครื่องในไก่ เราก็มีแล้ว เห็นไหมคะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะได้ เพราะยายต้มไปแล้วเนาะ เครื่องในไก่พี่น้อง เอาแบบฉบับเร่งด่วน ใส่ไปเลย ตามด้วยหน่อไม้ดอง ยายก็ต้มคั้นเอาน้ำมันออกแล้วพี่น้อง ต้มหน่อไม้ดองเรียบร้อยแล้วก็ เราต้องอันนี้เนาะ ต้องต้มฆ่าเชื้อเขาเนาะพี่น้องเนาะ ยังไม่ได้ใส่หางเด้อพี่น้อง ยังไม่ได้ใส่หางกะทิจ้ะ เราจะใส่หางกะทิกันแล้วทีนี้นะ เอาไว้ซดน้ำร้อนๆ พี่น้องเอ้ย ช่วงหนาวๆ อ่ะ ยายก็เอ๊ะ ทำอะไรกินดีวะ หน่อไม้เรามี ของหมักดองเรามี เราก็ทำนะพี่น้องเนาะ เติมน้ำร้อนอีก เติมไอ้หางกะทิอีกพี่น้อง น้ำนิดนึง ไหน เราก็จะได้แบบนี้ ต้มหางกะทิแล้วก็เคี่ยวเข้าไปก่อน เคี่ยวเข้าไปอีกสักหน่อย แล้วแต่คนชอบเนาะพี่น้องเนาะ ยายจะเอาน้ำแบบไม่ต้องเยอะ เอาแบบพอดีให้ท่วมแกง ท่วมหน่อไม้ก็พอ พี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็ ใส่น้ำตาล ปรุงรส ปรุงรส ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลก็จะใส่น้ำตาลเป็นน้ำตาลปี๊บ ยายก็จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บที่เรามี ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงฟุ้งฟริ้ง เพื่อความเผ็ด เราก็จะใส่พริกป่นเหมือนเดิมยายไทยๆแกงอะไรต้องใส่พริกป่นเพิ่มให้เนาะ ไหน เราก็จะได้แบบนี้เด้อพี่น้องเห็นไหม อยู่ต่างแดนมันต้องอย่างนี้แหละเผ็ดๆพี่น้อง ถ้ามันไม่เผ็ดมันก็บอเนาะ มันได้ความร้อน เราก็ชิมว่าขาดอะไร ความหวานได้แล้วทีนี้ใส่เกลือ ใส่เกลือ นี่ก็หมดพอดี ใส่แล้วก็หมดพอดีเลย เราก็จะมาดูกันว่า รสชาติเข้าไปถึงไหนแล้วชิมค่ะพี่น้อง โอ้ยหอมหอมหอมพี่น้องจ๋า ชิมค่ะ ได้เค็มเกลือได้ความเปรี้ยวหน่อไม้ เติมฝาเขียวนิดนึงเอาไข่ ใส่มันทุกอย่างพี่น้องเพื่อความอร่อย ตอนนี้ก็เดือดแล้วเนาะพี่น้องจ๋า จะสดน้ำร้อนพี่น้องข้าวก็กำลังหุง ชิมอีก ทำไปชิมไปพี่น้องยายอะ มาใส่ลูกโดดลูกโดดมีไหมลูกโดด ลูกโดดก็มี ใส่ลูกโดดสัก 6-7 เม็ด เพราะว่าหน่อไม้ไก่อะไรพวกนั้นของยายทำสุกไว้หมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็ทำเลยแบบง่ายๆจ้ะ ไหน แล้วก็เดี๋ยวใบมะกรูด ใบมะกรูด ออกมาชนโยมหน่อยสิ ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดเข้าไปหน่อย ใบมะกรูดก็ตั้งแต่ปี 2019 แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เยอะไปได้ เดี๋ยวหมด ไม่ได้กลับประเทศไทย ตามด้วยใบกะเพราพี่น้องที่เราเก็บไว้ เอ้ย ใบโหระพาที่เราเก็บไว้เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เราก็จะได้ใช้เขาแล้ว เราก็ใส่เลย ของดีมีน้อยพี่น้อง เราก็ใส่ไป กินได้หมดอะพี่น้อง เราก็เก็บเขาไว้อย่างเงี้ย บอพี่น้อง น่ากินบอพี่น้องจ๋า แซ่บๆเด้อพี่น้อง มาค่ะ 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 เดี๋ยวก็รอลุ้นเขา ทีนี้เราก็จะให้เขา เขาเรียกอะไรนะ ให้เขาที่เราปรุงรสเมื่อกี้เนี่ย น้ำปลา ซอส น้ำตาลเนาะ เราก็เคี่ยวเข้าอีกสักพักหนึ่ง แต่ว่าหน่อไม้เครื่องในไก่ยายลวกไว้หมดแล้วพี่น้อง มันก็เลย แต่วันนี้เราให้น้ำแกงมันเข้าหากันพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องจ๋า เห็นไหม โอ้โห ใส่ของที่เรามีนี่ เราใบโหระพาเรานะ ยายเก็บไว้ตั้งแต่ปีโน้นนะ ที่ปลูกไว้นั่นนะ เห็นไหมพี่น้อง ก็ต้องที่นี่มันอย่างนี้แหละ ใบโหระพาก็เริ่มออกแล้ว เราก็จะโอเค เราก็จะตุ๋นเขาไว้อย่างนี้เด้อพี่น้องจ๋า สักพักหนึ่งประมาณ 5 นาทีเราก็จะได้กินละ โอเคนะคะพี่น้อง สับตะไคร้กดกระดิ่งให้ยายหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่ ขอบคุณเด้อค่ะ